เธอเรากินข้าวกับน้ำพริกมาเดือนหนึ่งแล้วนะ
ทำยังไงได้เราตกงานเงินก็ไม่มี
เธอก็ไปหางานทำสิเดี๋ยวก็อดตายกันพอดี
เราอยู่บ้านนอกนะ แถวนี้หางานยาก
เธอก็ไปหางานในเมืองดูสิอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องมาอดอยากแบบนี้นะเธอ
สวัสดีครับผมมาสมัครงานครับ
พร้อมเริ่มงานเลยไหมคะพอดีขาดคนพอดีเลยค่ะ
พร้อมครับ
เออว่าแต่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อโจ๊กเกอร์ครับ
พี่โจ๊กเกอร์คะมีออเดอร์เข้ามาค่ะเดี๋ยวออกไปส่งของให้หน่อยนะคะ
ครับ
นี่จ้ะออเดอร์เซรั่มเคโนตกล่องหนึ่งนะจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนจ้ะขี่รถตากแดดระวังหน้าไหม้นะอ่ะเอากันแดดเคโนตไปทาจ้ะนิวให้
เธอกลับมาแล้วเหรอทำงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่าแรงวันนี้
อุ้ยเธอวันนี้กินหมูกระทะกันนะ
กินเลยเราไม่หิว เธอ
อ่ะจะไปทำงานแล้วเหรอ
เราว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไม
เราเบื่อชีวิตบ้านนอกเราจะเข้าไปอยู่ในเมือง
โจ๊กเกอร์
ที่ร้านเคนนี้เราไปกินชาบูกันไหม
ไปสิ
นะ
คุณนิวมีแฟนแล้วเหรอครับ
อ้าวพี่โจ๊กเกอร์อันนี้พี่มิทีนแฟนนิวค่ะ
ลูกน้องใหม่เหรอ
ชมพู่ลิปตัวนี้หมดแล้วเอามาเติมหน่อยนะ
ค่ะเจ๊ พี่พิกดูเจ๊สินั่งอยู่เฉยๆก็ไม่เอามาเติมยังจะมาใช้คนอื่นอยู่ได้ไม่เห็นเหรอว่าเราก็ทำงานอย่างอื่นอยู่ มาแล้วค่ะเจ๊
เคจ้า
เจ๊หยุดหยุดหยุดค่ะเดี๋ยวหนูทำเอง
จ้า ชมพู่เงินเดือนเดือนนี้หนูโดนหักสามร้อยบาทนะคะเพราะว่าหนูมาสายสามสิบนาทีโดนหักนาทีละบาทนะ
ค่ะเจ๊ต่อไปหนูจะปรับปรุงตัวนะคะพี่พิกดูเจ๊สิมาสายนิดสายหน่อยก็หักตังค์
ก็ถูกแล้วก็มันเป็นกฎถ้าหนูไม่อยากโดนหักหนูก็อย่ามาสายสิ
เฮ้ยเขี้ยวงกต่อไปนะจะมาสายให้เยอะกว่านี้อยากหักก็หักไปเลย หนูเอาอันนี้อันนึงค่ะเจ๊
ร้อยยี่สิบเก้าจ้ะ
ไม่มีราคาพนักงานหรอคะเจ๊
อ่ะร้อยยี่สิบเจ๊ลดให้เก้าบาท
พี่พิกดูสิเจ๊ลดให้หนูแค่เก้าบาท
โหได้ลดตั้งเก้าบาทเลยเหรอ
แค่เก้าบาทเนี่ยนะที่อื่นอ่ะเขาให้ราคาต้นทุนกับพนักงานด้วยซ้ำ
แค่เก้าบาทก็เยอะแล้วเธอจะเอาอะไรอีก
เก้าบาทมันจะไปเยอะอะไรเจ๊ขี้งกขนาดนี้ใครจะไปอยากทำงานด้วยที่ทำงานเก่าหนูน่ะเขาให้ราคาต้นทุนกับพนักงานทุกชิ้นเบื่อเบื่อมากเลยอะไรล่ะเจ๊
นี่เธอไปกินเหล้ากับเพื่อนอีกแล้วเหรอผ้าฉันยังไม่ได้ซักเลยนะลูกก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยเมื่อไหร่เธอจะกลับมาสักที นางชมพู่นั่นแกจะไปไหนไปล้างจานเลยนะจานกองเต็มหลังบ้านเลยแล้วก็ไปเอาไม้กวาดมาทำความสะอาดร้านให้ฉันด้วย แกจะไปไหนนางชมพู่
หนูจะไปจากที่นี่
อย่างแกจะมีปัญญาไปที่ไหนนางเด็กไม่มีแม่
เขาก็จะไปอยู่กับแม่เขาไง
เธอเป็นใคร
ฉันเป็นแม่ของชมพู่แล้วก็เป็นเมียเก่าของมิตรทีนไงคะ
ฮะเมียมีทีน
วันนี้ฉันจะมารับลูกฉันให้หลุดพ้นจากคนใจร้ายอย่างพวกคุณคุณเองก็มีลูกเหมือนกันน่าจะนึกถึงจิตใจของเด็กคนนึงบ้างและถ้าลูกคุณโดนกระทำแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไง ไปลูกอ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคุณจะเอาผู้ชายที่กินแต่เหล้าไม่สนใจลูกเมียแบบนี้มาเป็นพ่อของลูกอยู่หรอคะ เออชมพู่แล้วยายอยู่ที่ไหนอะลูก
ยายไปบวชชีอยู่วัด แล้วตอนนี้เราจะไปอยู่กันที่ไหนล่ะคะแม่
แม่ขายของออนไลน์เก็บเงินซื้อบ้านใหม่แล้วแม่ก็มีรายได้พอที่จะรับหนูกับยายไปอยู่ด้วยแล้ว
จริงเหรอแม่
ปะเราไปหายายกันนะ
กลับมาแล้วนาดาลูกพ่อ เอออะไรวะ
จะไปอยู่ที่ไหนก็ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ฉันไม่อยากให้ลูกฉันมีพ่อขี้เหล้าแบบแก
เอาลูกมา
ลูกฉันฉันเลี้ยงเองได้
เฮ้ย แล้ว ฉันจะไปอยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ย บ้านก็ไม่มีจะไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
แม่
อ่ะเรียนเสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้วขอเงินหน่อยจะไปกินชาบูกับเพื่อน
นี่แม่โอนให้เอาสองร้อยนะ
หุยแม่ชาบูนะไม่ใช่ส้มตำเอาห้าร้อย
เอาอ่ะเดี๋ยวแม่โอนให้
แม่ค่าหอเดือนนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะแล้วก็เงินรายอาทิตย์ของหนูด้วยเอามา
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่โอนให้นะ เงินออกแต่เช้าเลย
แม่ค่าเทอมเทอมนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะแล้วก็ขอเพิ่มค่าทำรายงานด้วยแม่รถหนูพังโอนเงินมาให้หน่อยแม่ชุดนักศึกษาหนูครับโอนเงินให้หน่อยหนูจะซื้อชุดใหม่แม่รองเท้านักศึกษาหนูขาดแล้วโอนเงินให้หน่อยหนูอยากได้คู่ใหม่แม่หนูอยากได้ iPad ใหม่ หัวหน้าคะหนูทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวขอกลับก่อนนะคะแม่
คิดถึงจังเลยลูกเป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยแม่นี่ดูสิหนูออกรถยนต์แล้วก็ซื้อ iPhone ใหม่ด้วยนะแม่
โอ้
ตอนอยู่กับแม่นะแม่ไม่เคยจะซื้ออะไรให้หนูเลยมอไซค์ก็ขี่คันเก่าๆโทรศัพท์ก็มือสองเครื่องเก่า
ตั้งแต่ที่หนูเรียนจบไปทำงานน่ะหนูให้เงินแม่ใช้เดือนเท่าไหร่
ไม่ได้ให้
และตอนที่หนูยังเรียนอยู่แม่ให้หนูใช้เดือนเท่าไหร่
ก็เดือนละหมื่นไง
ก็นั่นไงแล้วจะให้แม่เอาเงินที่ไหนซื้อรถให้ขี่
กันแดดมีตัวไหนให้ฉันใช้บ้างเนี่ย แจ๊บ
นิวใช้ให้ประหยัดหน่อยลูกทุกวันนี้ของก็ไม่ค่อยได้ขายกำไรก็อยู่กับลูกหมด
แล้วทำไมแม่จะไม่ให้หนูใช้เหรอไหนบอกว่าที่เปิดร้านเครื่องสำอางก็เพราะว่าหนูรักสวยรักงามและทีนี้จะมาห้ามไม่ให้หนูใช้
เปล่าลูกก็แค่ให้ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ทำไมต้องประหยัด
เออถ้างั้นใช้เลยลูกใช้เลยลูกหนูอยากได้อะไรก็ใช้ไปเลยลูกแม่ขอโทษนะ
นิวครับ
มิทีน
นั่นใครลูก
แฟนหนูอะแม่ชื่อมิทีน
แฟน
สวัสดีครับคุณแม่
บีเบฟไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะครับคุณแม่
ไปเถอะไม่ต้องไปสนใจ บีเบฟเราขอย้ายไปอยู่บ้านเธอได้ไหมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เราเบื่อแม่เราอะเดี๋ยวนี้ชอบบ่นให้เราน่ารำคาญ
นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วที่นิวไม่กลับบ้านไม่รู้ไปอยู่ไหนติดต่อไม่ได้เลย นิวกลับมาแล้วเหรอลูกหนูไปอยู่ไหนมาแม่ตามหาตั้งนานลูก
ไปอยู่บ้านมิทีน
แล้วหนูได้ไปเรียนไหมลูก
ไม่
ทำไมล่ะลูกช่วงนี้สอบไม่ใช่เหรอ
ทำไมหนูจะต้องเรียนทำไมหนูจะต้องสอบไปบีเบฟ
จะหอบของไปไหนลูก
จะไปอยู่บ้านมิทีน
จะไปอยู่กับเขาทำไมลูกทำไมไม่อยู่บ้านเรา
ก็หนูเบื่อเบื่อแม่แม่ชอบบ่นจู้จี้จุกจิกหนูรำคาญ
ไป เสื้อผ้าพร้อมแล้วไป
ไม่ได้นะลูกแม่ไม่ให้ไป
แม่อย่ามาบังคับหนูหนูไม่ชอบ
ไปก่อนนะครับคุณแม่
นิวกลับมาก่อนลูกนิวกลับมาก่อน
นิวบ้านมันรกมากเลยทำไมไม่รู้จักกวาดบ้านน่ะ
มิทีนเธอรู้อะไรไหมตั้งแต่ฉันเกิดน่ะแม่ฉันไม่เคยใช้ฉันทำงานบ้านเลยนะ
เธอก็หัดทำบ้างที
ฉันไม่ทำและอย่ามาบังคับฉันฉันไม่ชอบ
ถ้าไม่ทำก็กลับไปอยู่กับแม่เธอเลย
มิทีนเธอพูดแบบนี้กับฉันเหรอตั้งแต่เล็กจนโตแม่ยังไม่กล้าขึ้นเสียงใส่ฉันแบบนี้เลยนะ
ฉันไม่ใช่แม่เธอจะไปไหนก็ไปเลย
มิทีน
ไปส่งแต่ของไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรทุกวี่ทุกวันฉันไม่มีเงินจ่ายให้เธอแล้ว
ฉันอยากได้อะไรแม่ฉันก็ซื้อให้ทุกอย่างแค่นี้ไม่มีปัญญาจ่ายให้ฉันเหรอ
แม่สวัสดีครับ
เอ้าแล้วนิวล่ะนิวอยู่ไหน
แม่เอาลูกกลับมาเลยงานการก็ไม่ทำขี้เกียจมาก
จะมาว่าลูกฉันแบบนี้นะฉันเลี้ยงมายูไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมเอาลูกฉันไปแล้วต้องเลี้ยงดีๆแกน่ะมันไม่มีปัญญาแค่ลูกฉันคนเดียวแกยังเลี้ยงไม่ได้แกน่ะมันไม่คู่ควรกับลูกฉันไอ้ผู้ชายกระจอก
แม่
นิวลูกลูกแม่เป็นยังไงบ้างลูกโอ้ตายแล้วทำไมโซมแบบนี้ลูก
มิทีนมันใช้หนูกวาดบ้านหนูจะกลับมาอยู่กับแม่
แกใช้ลูกฉันกวาดบ้านแล้วไอ้มิทีนแกใส่หัวออกไปจากร้านฉันเลย
เฮ้ยอยู่กันไปเลยสองคนแม่ลูก
ไม่เป็นไรนะลูกอยู่กับแม่นี่แหละไม่ต้องไปสนใจมัน สาวน้ำพริกค่อยได้ยินว่าลูกชายผู้ใหญ่บ้านเรียนจบแล้วจะกลับมาอยู่บ้าน
อีหลีบอก
เห็นว่าผู้ใหญ่ตู้เพื่อนจะให้ลูกชายเพื่อนลงสมัครผู้ใหญ่บ้านต่อจากเพื่อนด้วยเด้
ลูกชายเพื่อนหล่อบ่
โอ้ยค่อยๆเห็นในรูปน่ะหล่อเท่ smart ผุนเด้
ตำแหน่งเมียผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นค่อยคนเดียวเท่านั้น
โคกลางซิตี้
ป๊าดที่ตัวตัวจริงหล่ออีหลีหล่อบักคัก
น้ำหอมมินเซนฮอลิเดย์
หล่อเท่สะอาดตัวก็หอมหอมอืม
พ่อสวัสดีครับ
อ้าวมาถึงแล้วบอกเจ้าลูกชายพร้อมที่จะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนพ่อแล้วใช่ไหม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับ
พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านมาหลายปีรักหมู่บ้านและชาวบ้านที่นี่มากฝากลูกดูแลแทนพ่อด้วยนะ
ไม่รู้ว่าชาวบ้านจะเรียกผมไหม
บะถ้าไม่เลือกลูกผู้ใหญ่บ้านแล้วจะเลือกใคร
มิทีนถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่ปลุก
นางผู้หญิงคนนั้นมันเป็นไผ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
นี่เหรอหนูนี่นิวแฟนลูก
ใช่ครับพ่อ
แฟน
ที่จริงเรียนจบแล้วนะครอบครัวนี่นิวจะให้ไปช่วยธุรกิจที่ต่างประเทศแต่นี่นิวอยากมาอยู่กับผมที่นี่ครับพ่อ
หลังจากเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้วพ่อจะไปขอหนูนี่นิวให้ระดับผู้ใหญ่ตู้แล้วไม่มีคำว่าน้อยหน้าใคร
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
นางแนะแนว
จะมาแน่แนวอะไรมันชื่อนี่นิว
เออนั่นแหละ ชื่ออะไรเรียกก็ยากหน้าก็ไม่สวย พี่มิทีนชอบไปได้ยังไง
นางม่านหัวใจ
ดีเลยเด้อพยาบาลนุ่มเอ้ยมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบใจจ้า
เอาผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ตั้งใจทำงานนะลูก ฝากเอ็นดูลูกชายกับลูกสะใภ้ผมด้วยนะครับทุกคน
ป้าดต่อไปพวกเราก็จะมีผู้ใหญ่บ้านทั้งหล่อทั้งเก่ง หมู่บ้านเราก็จะเจริญรุ่งเรืองมีสง่าราศี
ห้วย แต่ก่อนว่ามีราศีเลยสันบ่
เห็นผู้ใหญ่บ้านหล่อก็ว่าหยอกไปสลา
ดีใจด้วยนะจ๊ะ หนูชื่อน้ำพริกนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกบ้านด้วยนะคะ
คุณหนูนี่นิว คุณเป็นไอดอลหนูเลยเด้นี่ทั้งสวยทั้งหอมสมกับเป็นลูกคุณหนูอีหลี
ใครๆก็หอมได้จากแค่ฉีดน้ำหอม
โอ้ยหนูฉีดมาหลายอันแล้ว หอมแป๊บเดียว บางกลิ่นนะกลิ่นก็ฉุนจนจะอ้วก
เธอต้องใช้น้ำหอมวินเซนต์เท่านั้นจ้ะ น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นฮัก
ป๊าดหอมมาก ถ้าหนูฉีดแล้วจะเหมือนลูกคุณหนูไหมนี่
เหมือนจ้ะ หอมเหมือนลูกคุณหนูไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะเหมียว เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ